ขับไปสะบัดไปคือ มันจะเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมยึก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 เราต้องคอยประคองเหรอครับ
ใช่ คือ ใช่ใช่
อืมโอ้โห
เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า Revo เนี่ยเสียเปรียบคู่แข่งเรื่องนี้เลยอย่างเดียวเรื่องอ๋อนี่ไง
อ่ากดขึ้นมา
diff lock
นี่
มีเหมือนกัน
อ่า
<laughs> มีเหมือนกันระบบเบรกอัตโนมัติ <laughs> อันเนี้ยคือ
อ่าฮะ มาอยู่กับพี่ศิลป์บ้างรถคันนี้เป็นรถเบอร์6พี่เอ๋อยู่เมื่อกี้นี้กับพี่โค้ก
อ่า เฮ้ยแซงแซงหาเรื่อง
เออ
หาเรื่อง
เขาบล็อกพี่ศิลป์เลยอ่ะห้ามแซงกูนะ
<laughs> วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสได้ทดสอบรถยนต์ โตโยต้า รีโว่นะ
อืม
คันที่สินขับวันนี้สินขับเป็น Revo D 2.8 AT
อ่าอ่า ฮะ
All Wheel Drive 4 Wheel Drive นะครับ ไม่ได้เป็นRocco
อ่าฮะ
หรือว่า GR Sport นะครับ เป็นตัวเรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานเลย
แต่เป็นขับสี่เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ข้อจุดเด่นเนี่ย คันนี้เนี่ยเป็นช่วงหลังเป็นแบบ Super Flex ก็คือใช้แหนบ 3 แผ่นนะครับ แตกต่างจากตัว Rocco กับ Revo D เหมือนกัน
GR อ่า
คือ 3 แผ่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็น GR เนี่ย
In 400 meters,
GR จะ ได้เป็น 5 แผ่นคราว
continue straight.
อืม
นี้จากความรู้สึกที่ขับ GR Sport มาเนี่ย ขับ 1 ชั่วโมงนี้ก็เหนื่อยแล้ว เพราะว่ารถด้านหลังเนี่ยมันดีดเยอะมาก
อืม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 
แต่ว่ามาใน Revo D
Continue straight.
หรือว่าใน Rocco แล้วเนี่ย พอขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสินสบายมากขึ้น รู้สึกว่าขับรถเปล่าๆเนาะ
อืม
อันนี้เราพูดถึงรถเปล่าอย่างเดียวเนอะ
อ่า
เนี่ยเห็นไหมขับแล้วรู้สึกว่าเป็นไงพี่เอ๋เทียบกับ GR ที่นั่งมารู้สึกว่านุ่มนวลกว่าไหม คือสินนะรู้สึกว่าคันนี้นุ่มนวลกว่าจริงๆ
ไม่พี่เอ๋ว่าที่อยากจะมานั่งกับพี่ศิลป์เนี่ยอยากจะรู้ว่ามันนุ่มกว่ายังไง
คือด้านหลังครับหลักๆอ่ะด้านหลังที่นุ่มกว่า
อืม
แต่ว่า GR Sport อ่ะตัวโช้คอัพกับตัวแหนบ แล้วก็สปริงอ่ะต่างกันหมดเลยครับ
อืม อืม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 
สมมติว่าใน GR Sport เนี่ยสปริงเนี่ยจะมีค่า K ที่แข็งกว่าด้านหน้านะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยหน้าหลังเป็นแบบ monotube ของคายาบ้า
อ่าอ่าถูกต้องอ่าอ่าอ่าใช่
ถูกไหมครับ แล้วก็แหนบด้านหลังเป็นแบบ 5 แผ่นที่เราได้บอกไป
อ่าฮะ
แต่พอใน
อ่าฮะ
Revo D คันนี้เนี่ย
อืม อืม
แล้วก็ใน Rocco เหมือนกันนะครับตัวโช้คอัพเนี่ยเป็นแบบ
อ่าฮะ
twin tube
อ่า
twin tube แล้วก็ค่าสปริงเนี่ยนุ่มกว่า แล้วก็ตัวแหนบด้านหลังเป็น
อืม
3 แผ่นก็นุ่มกว่าด้วยแต่ว่าทางโตโยต้าเขาบอกว่าสามารถทุกน้ำหนักได้
อืม อืม
1 ตันเหมือนกัน
อ่า คือน้ำหนักบรรทุกอะเท่ากันอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่แต่ส่วนตัวพอได้ขับ Revo D ประทับใจมากกว่า GR Sport ทั้งที่ GR Sport เราก็ชอบมาก เพราะว่า
ซึ่งในตัวเนี้ย
ชุดแต่งเขาเท่มากเลยนะ
คันเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆใช่ไหม2.8 4x4 อยู่ประมาณ1,011,000 บาท
คันนี้1,110,000เลยเหรอ
คันนี้ 10,000ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องยนต์
อ๋อ
2.4 อ่ะ
อ่า
จะเป็นอยู่ที่914,000 บาท
อืม
แต่เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะเราคุยทริปนี้เราเป็นออฟโรดนะครับขับเคลื่อน4 ล้อหมดเลยนะครับ
อืม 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 แล้วก็จุดเด่นเนี่ยของ Revo เนี่ยเมื่อเช้านี้เราประชุมกันนะครับทาง
อืม ครับ
Product เขาบีฟมานะบอกว่า Revo เนี่ยเป็นรถที่มีตัว ตัวเลือกการขับเคลื่อนแบบ manual ให้เราเลือกกันด้วยนะครับเป็นแบบ
อืม อืมอืมอืม
2 high 4 high แล้วก็ 4L
ใช่
แล้วก็รวมถึงมี diff lock ด้วยอ๋อนี่ไง
กด
diff lock
นี่
มีเหมือนกัน
อ่า
<laughs> มีเหมือนกันระบบเบรกอัตโนมัติ <laughs> อันนี้คือเป็นจุดเด่นของ
อ่าฮะ
Revo นะครับเขาตั้งใจทำมาให้แบบสายลุยสายทำไร่ทำนาแบบเอาไปประกอบอาชีพเนี่ยคือเอาไปประกอบได้เลย
อืม อืม ใช่
เพราะว่า ground clearance ต่างๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดี แล้วก็ตัวองศาด้านหน้าอะไรแบบเนี้ย
เท่าไหร่นะสูงเท่าไหร่ 200กว่าเท่าไหร่210
280ป่ะ
217
282หรือเปล่า
ไม่ถึง
หรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงวัดนะไม่ถึงประมาณอยู่ประมาณ200กว่าอยู่นี่อ่า
นั่นแหละก็คือเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ
ฮะ
แล้วก็เมื่อเช้านะครับ เรามีคำถามยิงไปทาง instructor มานะครับ
เออได้ยินคำถามตลอดทางที่เราเดินทางเลยมีอะไรบ้างพี่สิงห์ถามว่า
ใช่ครับเราถามเรื่องพวงมาลัยครับ เพราะว่าสินมีปัญหากับพวงมาลัยเขาเยอะสุดเลย เพราะว่าไม่ชอบเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ลองขับ Ford Ranger Wildtrak อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นรถที่ขับสบายมากกว่า
อืม อ่า
ความกระบะอะไรเงี้ยเพราะว่าคันนี้
เพราะอันนั้นเป็นไฟฟ้า
เพราะว่าใน Revo อ่ะอย่างเดียวเลยที่ไม่ชอบอ่ะคือพวงมาลัยมันจะสะบัดแล้วก็มี road feedback เยอะมาก ขับไปสะบัดไปขับไปสะบัดไปอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ชอบเลยเพราะว่าขับแล้วมันเหนื่อย
อืม เดี๋ยวนะอธิบายนิดนึงก็คือขับไปสะบัดไปคือมันจะเป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมยึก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 เราต้องคอยประคองเหรอครับ
เราต้องสู้ ใช่ คือ ใช่ใช่เรารถพวงมาลัยของรถเนี่ยมันมี road feedback เยอะ แล้วเวลาขับอ่ะมันไม่
อืมอืม
smooth ไงเนี่ยเวลาแบบเจอ jump เจออะไรพวกเนี้ยมันก็สะบัดเลยสะบัดตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อ่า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 ฮะ
หลายคนอ่ะพอเราถามไปกับทางช่างข้างนอก
อ่า
แล้วก็คนใช้งานส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าอ๋อมันสะบัดเพราะว่าหน้ายางมันกว้าง
อืม
แต่จริงๆแล้วว่าไม่ใช่เลยครับที่มันสะบัดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่ระบบตัวพวงมาลัยมันเป็นแบบไฮดรอลิก
อืมอืม อ่า
มันแตกต่างจากFord Ranger ที่มันเป็น EPS
ที่เป็นไฟฟ้า
อันนั้นเป็นไฟฟ้าเขาบอกว่าพอเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งที่มาคั่นกลางระหว่างตัวถนนแกนที่ขึ้นมาจากตัวล้ออะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัย
อ่า อืมอืมอืม อืม
คราวนี้คนขับเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกเลยว่ามันมี road feedback อะไรขึ้นมาบ้าง
อ่าอ่าฮะ
แต่พอมันเป็นไฮดรอลิกอ่ะมัน direct เลยก็คือแกนตึ้งแล้วก็ตึ้งยิงขึ้นมาเลย
อืม
คราวนี้เวลามันมีสะบัดมีหลุมมีบ่อมีทางขรุขระเนี่ยพวงมาลัยรับหมด
อ
เราก็เลยถามืว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เราอยากรู้เพราะว่า
ม อืมอืมอืม
อันนี้เราขับรถเก๋งมาคือสินต้องยอมรับว่าสินเป็นสายรถเก๋ง
อ่า
สินเป็นสายรถแบบรถสปอร์ตรถอะไรพวกนี้
อ่าอ่าอ่า
พอมาขับรถแบบนี้จะรู้สึกหน่อยรำคาญ
ไม่ชิน
ไม่ชิน
อ่า
เขาบอกว่า Revo เนี่ยที่ยังใช้ไฮดรอลิกอยู่เนี่ยเป็นเหตุผลของการเรื่อง maintenance ครับเป็นเหตุผลเรื่อง maintenance
อ่าถูกต้อง
เขาบอกว่า maintenance ง่ายแล้วก็เวลาสมมติว่าลูกค้าเนี่ยซื้อไปใช้นะครับขับไปในถิ่นทุรกันดารแล้วบังเอิญว่าขับไปขับมาแล้วมันพังขึ้นมาเจ๊งขึ้นมาอู่ข้างนอกเขาก็ซ่อมได้
อืม อืม เกิดปัญหาอ่า ใช่
manual คือสามารถที่จะเอาออกมาแล้วแก้ไขได้
อืม
แล้วก็เอารถไป ใช้งานต่อได้อะไรอย่างเงี้ยเขาเน้นเป็นแนวทนทานนะ
อา อาๆอะฮะ
ซึ่ง key ของ Revo เนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของความทนทาน แล้วก็การที่ง่ายต่อการ maintenance เป็นหลัก
อืมๆแล้วก็ไม่แพงด้วยนะ
นอกจากการใช้งานด้วยนะ
แล้วก็ไม่แพงด้วย
ใช่อันเนี้ยเราก็เลยเข้าใจว่า อ๋อ นี่ไงมันคือเป็นเหตุผลว่าทำไม Revo เขาถึงไม่เปลี่ยนโฉมสักทีหนึ่ง
อา
เขาก็อาจจะให้ความสำคัญในเรื่องการ maintenance ที่ง่ายนะครับ
อืมอืม
สะดวกสบาย เพราะว่า
อืม
เราต้องยอมรับว่าลูกค้า Revo เนี่ยที่เขาซื้อไปเนี่ยเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็
อือฮึ ครับผม
อาจจะไม่ได้สะดวกเข้าศูนย์ อาจจะต้องแบบมีการปรับจูน
อืม
ปรับแต่งหรือว่ามีการซ่อมแซมกันเองด้วยนะ
อื
บางคนบางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่มองข้ามเรื่องปัจจัยการใช้งานเรื่องนี้เหมือนกันครับ
มๆๆๆๆใช่ เพราะว่ารถในคันนี้เนี่ย หรือในรถ 4 wheel ของเขา off road ของเขาเนี่ยเราจะไปเห็นอยู่บนดอย
ใช
เราจะไปเจ่อบนดอยจะไปเชียงใหม่เชียงรายเราจะเจอโตโยต้าเยอะมาก
อา เราเจอเขาคน
ใช่
โตโยต้าใช้
ใช่
คนใช้โตโยต้าเยอะ
เยอะมากแล้วก็เรื่องของขับสี่อะเวลาเขาต้องขึ้นไล่ขึ้นดอยที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อา อา
มันจะลงมาดอยมา service หรือมีปัญหาอะไรไม่ได้เลยแล้วจะมีคนจากทางข้างล่างขึ้นไป
อา อา
service เขามันก็ยากนานใช่ไหมมันก็เลยต้องเป็นอะไรที่ง่าย
ใช่ๆเขาเรียกว่า
และสะดวก
Revo เนี่ยเป็นรถที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ
อาถูกต้อง
ที่แท้จริงถูกไหม
โอ้โฮเขาได้ส่วนแบ่งตั้งการตลาดตั้ง50นะ
Revo เนี่ย อา
50%เลย
เราขอเจาะจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ Revo เนี่ยเรื่องเครื่องยนต์ 1GD ของเขาเนี่ย
อามา อืม อะฮะ
2.8 เทอร์โบนะครับเกียร์
อืม
6 speed อันนี้เราขับเป็น
อืม
AT นะ
อา
อยากจะบอกว่าอัตราเร่งเนี่ยดีมากเลยนะครับแล้วก็torque
ครับ
เนี่ยมากันแบบต่อเนื่องเลย
อืม
มีให้พวกเราใช้กันตันเมตร
500 500 นิวตันเมตร
500 นิวตันเมตร
500 นิวตันเมตรอา
จริง แล้วก็ตัวแรงม้าเนี่ย 204 แรงม้าถ้าเกิดเทียบในตลาดณเวลานี้เนี่ย
อืมอืม
ก็ถือว่า กลางๆ เพราะว่าอย่าง Isuzu เขาก็
อืม
190 ใน V-Cross ใช่ไหมฮะแต่พอใน
190 ใช่
Revo เนี่ย 204 แรงม้านะครับเครื่องยนต์
204 อา
2.8 Capacity เนี่ยเล็กกว่า Isuzu
อืม
แต่ว่าให้แรงม้าแรงบิดที่ดีกว่านะครับ
อืม
ส่วนตัวเนี่ยลองขับทั้ง 2 คันแล้ว คือสินขับ V-Cross มาแล้ว
เป็นไง
แล้วก็ขับ Revo
อืม
แล้วรวมถึงขับ Wildtrak เหมือนกันนะ
อาๆๆๆๆ
คือส่วนตัวเราชอบแรงบิดของคันนี้สุด
อา
ของ Revo อะชอบสุดเลย
อา
เพราะว่า อัตราเร่งเขาดีจริง
อื
แต่ว่าเรื่องเกียร์
มๆๆ
เรื่องการปรับให้มัน smooth พวงมาลัยหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดใช้งานแบบมาจากสายเมืองสายขับรถ
อืม
passenger car มาสินแอบประทับใจ
อืมอืม
Wildtrak มากกว่า
อาโอเค
แต่พอมันเป็น Revo เนี่ยในเรื่องของความทนทาน เรื่องเรามองถึงในแง่ของการใช้งานการซ่อมแซมนะ
อืม ครับครับ
Revo น่าจะดีกว่า
อา
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบนะครับ
อา อาๆๆ
ตัวเครื่องยนต์ 1GD เนี่ยเขา อัตราเร่งมา0 ถึง 100เนี่ยเมื่อกี้เราลอง test ดู
เป็นไง
ดีมากครับ คือดีกว่า คือแอบคือรู้สึกว่าชอบกว่า 2.4 อ่ะ
อ
2.4 สิว่าอืดไปแต่พอมาเป็น 2.8 เนี่ย
ืมอืมๆ
work ชอบมาก ชอบตั้งแต่ขับ GR Sport ที่เอาเคยมาทำ test แล้วว่าอู้ทำไมเครื่องตัวเนี้ยมันดีจังเลย
อะฮะ อาๆ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปควีนส์ทาวน์ที่นิวซีแลนด์มา สินมีโอกาสได้ไปเช่า Land Cruiser ขับแบบเป็น Prado อะไรพวกเนี้ยอันนั้นน่ะเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันเนาะอันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็น 3.0 หรือเปล่า
3.0 ไหม เออ
ใช่แต่ว่า 2.8 อ่ะไม่อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องเก่าแต่พอมาเป็น 2.8 เนี่ยอยากจะบอกว่าอัตราเร่งอะไรพวกเนี้ยมันดูจัดจ้านกว่านะ
อืมอืมๆๆๆ
ความรู้สึกเราอะเราชอบมากเลยอะ
อืมอืม
ชอบเครื่องยนต์ตัวนี้มากๆนะครับแล้วก็
อืมอืม
ระบบขับเคลื่อนที่ขับหลังอะไรพวก diff lock อะไรพวกเนี้ยเขาที่เขามีมาให้ใช้เนี่ย
อา
คือเราปรับขับ2มาตลอดแต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงถนนเรียบเหมือนกันถ้าเกิดเราเจอฝนตกๆเนี่ยแล้วเราไม่มั่นใจในเรื่องการขับขี่อย่างเงี้ยครับ
อาๆๆ อะฮะ
เราก็สามารถที่จะปรับ 4 High ขับได้ด้วย
ใช่อย่างงี้ก็ได้
แล้วพอเราขับ 4 High แล้วเนี่ยก็คนที่เคยชินกับ 4 High เนี่ยก็จะเคยตัวด้วยเพราะว่ารถมันจะมี grip ทั้ง4ล้อแล้วขับก็จะมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยครับ
อะฮะ อะฮะ ก็เป็นจุดเด่นของรถที่เป็นรถ Off Road
ใช
และ
่
มันมีโหมดให้เราเลือก
ใช่
บางทีเราทำรีวิวอะบางทีพี่เอกก็บอกว่าถ้าเกิดงบถึงอะ ดันขึ้นไปหน่อยไปเอาตัว 4x4 เสีย
จะให้ขับดีนะ
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อเป็น GR Sport ไปใน
อืม
งบประมาณ 1,200,000 บาทหรือ 1,300,000 เกือบ
อือๆๆ1,300,000แล้วตอนนี้
1.3 ล้านแล้วกัน อันนั้นน่ะเราจะได้ Toyota Safety Sense ด้วยนะครับก็จะมีกล้อง ADAS มีแบบ
อาถูกต้องถูกต้องอา
Pre-collision อะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้ไม่มี Pre-collision
อา
แต่มี Blind Spot Monitoring มาให้
อาๆมีมาให้
คือมันเหมือนเป็นฟังก์ชันความปลอดภัยมาให้แต่ว่าไม่ครบ
อา อะฮะ
แต่ส่วนตัวใช้ก็รู้สึกว่าโอเคนะไม่ได้ติดอะไรพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่า
อืมๆ
ไม่ค่อย rely on system อยู่แล้วเวลาขับแล้วเราก็ชอบ
อะฮะ
rely ตัวเราเองนี่แหละ
งั้นมีคำถามเหมือนคลิปที่แล้วพี่เอ๋ถามโค้กถามออฟ
ครับ อ่า
เรื่องของหน้าตาแอร์ด้านบน
อ่า
ในนาฬิกาเป็นแบบดิจิตอล
นี่ เป็นเรื่องที่กำลังจะพูดในคลิปตัวเองเลยนะครับเรื่องนี้
อา
คือด้วยความที่ Hilux เนี่ย Revo เนี่ยออกมานานมาก
อืมๆ
ตอกย้ำครับในเรื่องของ timeless design
อา
ถ้าเกิดเราพูดถึง timeless design เนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่ มันดูไม่น่าเบื่อเลยอะ
อาๆๆๆๆอา
ถึงแม้ว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจะปรับกันไปแล้วอะเราดูนะไททันเนี่ย
อา
อะเขาก็ปรับอะไรก็ไม่รู้นะเขาก็ปรับของเขาไป
อาๆหน้าจอขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้ว
แม้แต่ Ford อย่างนั้น
อืม
Ford เนี่ยหน้าตาเขาดูฝรั่งขึ้น
จอใหญ่เลยนะเออ
หน้าตาเขาดูฝรั่งขึ้นแต่คิดดูนะ
อื มๆๆ
Revo เนี่ยออกมากว่า 13-14 ปีแล้วนะโฉมเนี้ย
อะฮะอะฮะ
เขาก็ minor change ไปรอบหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะพอ minor change เอาจริงๆก็ยังหล่ออยู่ถ้าส่วนตัวเรามองนะเวลาเนี้ยถ้ายังเทียบกับคู่แข่งอ่ะเขาก็ยังหน้าตาดี
อืม อืม อา
มันมีความคือ
โอเคๆ
Revo เนี่ยมันจุดเด่นของเขาคือไฟหน้าที่มีการออกแบบแบบทรงแนวนอน
อะฮะ
มันจะไม่เหมือนคู่แข่งที่แบบกระบะส่วนใหญ่เขาจะออกไฟอ่ะเป็นทรงแนวตั้งด้านหน้า
ครับๆๆ
แต่ Revo จุดเด่นเขาคือทรงแนวนอนเพราะด้านหน้าเนี่ยเขาออกไฟหน้าแบบเป็นทรงแนวนอนทำให้รถเนี่ยมันดู
อืม
dynamic
อ
มันดูเฉี่ยวมากขึ้นเนี่ยคือเอกลักษณ์ของ
ื มอืมๆๆอืมๆ
Revo เลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายของ Revo เนี่ยเป็นสิ่งที่เราก็ชอบเหมือนกันมันคลาสสิก
อะฮะๆ
ถ้าเกิดถามสินนะถ้าเกิดเราดูย้อนกลับไปใน Hilux เนี่ยไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่รุ่นทรงเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแม้แต่ว่าเอารถแบรนด์อื่นอย่างเงี้ยเขาอาจจะดูแบบก็พยายามจะฉีกแนวนะออกเป็น3ช่องมันหรือ
อาถูกต้อง
แบบมีนู่นมีอะไรมาให้เราดูแบบแปลกตาแปลกอะไรแต่สุดท้ายแล้วอะ ดีไซน์ที่ Revo ใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ ดูแบบ เขาเรียกว่าดู timeless อะ
พี่สินว่ายังใช้ได้อยู่
ดู timeless ใช่สิว่ามันดู timeless มันดู tough มันดูแบบ
ยังดูโอเคอยู่อา อา
มันดูไม่เบื่อ
อืมอืม
เขาเรียกว่าน้อยแต่โก้
อาโอเค
feel นั้นอะไรเงี้ย
เออๆๆๆอาๆ
less is more นี่เรื่องจริง
ก็ถือว่ายังได้
เราเจอใน Revo เหมือนกันใช่
อาถือว่ายังได้
แต่สิ่งที่รู้สึกว่า Revo เนี่ย outdate แล้วนะ
อืมคือ
สิรู้สึกว่าตัวแพลตฟอร์มของรถเนี่ยมัน outdate ไปแล้ว
อาโอเค
เพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกับคู่แข่งที่เราขับมาเนี่ย feeling เนี่ยเขาจะเหมือนจุดศูนย์ถ่วงค่า
อืมๆๆ
CG ต่างๆ เขาจะต่ำกว่านี้แล้ว
อา
แต่พอมาใน Revo อ่ะพอเราลองขับแล้วว่าเรารู้สึกว่ารถมีการโค้งตัวเยอะ
อะฮะ
ยังเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพต่างๆ พอแพลตฟอร์มมันไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มใหม่โช้คอัพสปริงแหนบอะไรพวกนี้มันก็ทำงานหนัก
อืม อาแตกต่าง
มันก็ดีไซน์ช่วงล่างดีไซน์ feeling มาแบบยากแหละเพราะว่า
อืม อืม
หลักๆ ถ้าเกิดเราได้แพลตฟอร์มใหม่มาดี ตัวโครงสร้างเขาดีเนี่ย การดีไซน์ช่วงล่าง feeling การขับขี่ มันก็ทำคือช่วงล่างเขาทำงานไม่เหนื่อยไม่เครียดด้วยนะ
อืมๆๆๆๆๆ
แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยต้องฟัดกับรถรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็ต้องเน้นในเรื่องจูนช่วงล่างใหม่อะไรใหม่เข้าไป
อื
พอมันเริ่มจูนช่วงล่างใหม่อะไรใหม่สิรู้สึกว่า
ม
component ต่างๆมันก็ทำงานเครียด
อืมโอ้โฮ
เนี่ยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า Revo เนี่ยเสียเปรียบคู่แข่งเรื่องนี้เลยอย่างเดียวเรื่องแพลตฟอร์ม
อาๆๆ
ซึ่งมันแก้ไม่ได้
ซึ่งแต่ตรงเนี้ยต้องบอกแบบนี้นะพี่สินก็เราก็เคยไปขับตัว
มันเป็นตั้งแต่โครงสร้างเลย
ใหม่ ไม่ใช่ใหม่ไม่เชิงใหม่แต่เป็นอนาคตของในตัว Revo ที่เราไปบุรีรัมย์กันที่จะเป็น
อ๋อ นี่ Revo เนี่ยที่เราไปขับที่บุรีรัมย์เนี่ยจะมีทั้งหมด3
ใช่ที่เป็น
powertrain
อ่า
มี FCEV
อ่า
EV
อ่า
แล้วก็ Diesel Mild Hybrid
ใช่ดีเซล Mild Hybrid อืม
ทั้ง 3 รุ่นน่ะก็คือเขาให้ทดสอบแค่ตัว powertrain
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาตัวปัจจุบันเนี่ยมา fitting powertrain ใหม่เฉยๆ
อื มอืมอืม
ก็ยังต้องใช้แชสซีเดิมอะไรเดิมหมดช่วงล่าง
อ่า
แต่มีการปรับช่วงล่างใหม่
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการกระจายน้ำหนักรถที่เปลี่ยนไป
แต่เครื่องยนต์นั้นๆด้วย อา
กระจายน้ำหนักรถที่เปลี่ยนไปก็ต้องปรับช่วงล่างกันใหม่
อืม
คราวนี้ถึงปรับใหม่แล้วอะส่วนตัวมองว่ามันดีขึ้นแค่เล็กน้อย หลักๆก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นที่โครงสร้างมันอะ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดฟังแบบนี้นะมีความคิดในมุมของนะ
แต่ยังไม่หยุดยังไม่จบ
ว่า
แต่ที่เราไป test มาเนี่ย
อา
พวงมาลัยที่เขาให้มามันไม่ได้เป็นไฮดรอลิกไง
อา
วันนั้นที่เรา test กันทั้ง3คันอะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเป็น EPS หมดแล้ว
ครับ ใช่ถูกต้อง
พอมันเป็น EPS อะเวลาเราขับอะเราจะรู้สึกสบายมือสบายตัวมากขึ้น
อืมๆ
เพราะว่ามันไม่ต้องรับแรงซับขึ้นมาแบบไฮดรอลิกแบบนี้
อาอะฮะ
เนี่ย เป็นอย่างเดียวที่ชอบ
แต่เราจะขาดความรู้สึกนะ
นอกนั้นน่าเฉยๆ นะ
เราจะขาดความรู้สึกกับพื้นผิวว่าตอนเนี้ยเราขับไปบนพื้นผิว
บางอย่างอ่ะคนขับเขาไม่ต้องรู้ แต่คือไม่รู้ว่าวิศวกรที่เราถามไปเมื่อเช้าว่าเขาแก้ตัวหรือเปล่าว่า
<laughs> เออๆๆเออๆๆ
เขาต้องการให้มี interact กับคนขับ
เออนั่นไง
เขาบอกว่าเนี่ยพอเป็นไฮดรอลิกแล้วว่าเขาต้องการแบบเวลาคนเอาไปใช้ออฟโรดอะไรเงี้ยสามารถสัมผัสได้ถึงพื้นผิวถนนที่มันขรุขระ
อืม อา
สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ยล้อกำลังเหยียบอะไรอยู่อะไรอย่างนี้เลยนะ
คอมเมนต์นะคอมเมนต์เพื่อนๆฟังถึงตรงเนี้ยชอบแบบที่พี่สินแบบนี้หรือว่าแบบเดิมแบบนี้ยังไง
อันเนี้ย เขา แจ้งมาแบบนี้ตอนนี้ผมก็เลยถามกลับเข้าไปครับว่า
เออ เออ
แล้วมันจำเป็นต้องรู้จริงๆเหรอครับ
เออ
คือส่วนตัวเนี่ยลองขับดูจริงๆแล้วอะ
อาๆๆๆ
เราไม่ต้องรู้ขนาดนั้นก็ได้
อื
เราต้องการการขับขี่ที่แม่นยำอันนี้สินอาจจะมาจากรถ
ม อาๆๆๆๆๆๆ
road car ก็ได้นะสินชอบรถที่มีความ dynamic สูง
อา
ควบคุมเฉียบคม
อาที่มัน
ไอ แบบคมอ่ะ
ชอบในสไตล์รถที่มันมี dynamic การขับขี่
รถเก๋งรถแบบแคมรี่ออติสอย่างเงี้ยมันคมมันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นกระบะแบบเฮ้ยบางอย่างมันก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ป่าวะ
อะฮะ อะฮะ อืมไม่ต้องมาสะเทือนถึงพวงมาลัยให้รู้สึกแบบ
คือรู้สึกว่า เออ มันต้องคนขับมันต้อง comfort เด
อาโอเค
ความรู้สึกเราอะเราก็เลยเถียงกับวิศวกรไปบอกว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนใช้งานต่างจังหวัดคนใช้งานออฟโรดที่เขาต้องการ
อืมๆๆ
road feedback ก็เลยไม่เถียงดีกว่าเพราะว่า
อืม อาๆๆ
เราไม่ได้เป็นสายนั้นจ๋าขนาดนั้น
เพราะว่าสายออฟโรดเอาจริงๆพี่เอ๋ได้เคยเข้าไปอยู่ในนิดหน่อยก็อยากจะรู้ความรู้สึกว่าตอนเนี้ยอย่างรถเนี่ยมันขึ้นหินมันปีนต่ายมันอะไรมันอาจจะต้องอยากให้รู้สึกว่า
อ่า เออ เออใช่
เฮ้ยมันมีความรู้สึกขึ้นมาบ้างนะมันสั่นไหมกระแทก
แต่เราคิดว่า EPS มันก็รู้สึกนะ
อา
แต่มันก็รู้สึกแบบมันต้องแรงจัดๆอ่ะมันถึงจะรู้สึกไง
อันนี้ อืมอืมอืมก็ถ้าเกิดจะพูดอย่างที่พี่สินบอกอย่างเงี้ยก็คือไปอยู่ในตัว Next Gen ซึ่งจะเป็นแบบนั้นซึ่ง
Next Gen น่ะมีเออ
Next Gen เองเนี่ยเวลาเราไปขับขี่ Off Road จริงๆที่ได้มีโอกาสสัมผัสเออมันก็ได้อยู่นะ
อืม
มันก็รู้สึกอยู่เพราะรถมันสะเทือนมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราผ่านพื้นผิวที่
อืม อืมอืม
มีปัญหาขรุขระเอออาจจะไม่ต้องมาสะเทือนถึงมือซึ่งถ้าเกิดสะเทือนถึงมือขับมานานหนักๆก็
อืม
เมื่อยเหมือนกันนะ
เมื่อยเมื่อย
มันจะสั่นเข้ามาอ๋อ
ใช่แต่คนที่ซื้อ
โอเค
Hilux Revo นะเวลาเนี้ยเมื่อกี้เราถามทางการตลาดเขาบอกว่าเออพี่
อืม
Revo ขายดีไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
Revo กับ Fortuner ขายได้เรื่อยๆนะ
อา
เราก็ไม่แปลกใจหรอกว่าเขาขายได้เรื่อยๆ
ผมว่าเขาได้ตั้งครึ่ง
เขาคือยอมรับจริงๆว่าแบรนด์ perception เนี่ยสำหรับคนไทยนะครับ โตโยต้าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยยอมรับมากที่สุดจริงๆ
อืม อืมอืม
ถึงแม้ว่าเรามองถึงตัว Product เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อัปเดต
อืม อืมอืม
เหมือนคู่แข่งหรือว่าแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคนไทยก็ยังอ้าแขนต้อนรับโตโยต้าอยู่
อืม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  อะฮะๆ
แล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าโตโยต้าเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ตายแน่นอน2 maintenance ราคาถูกเพราะว่าเขามีเครือข่ายอะไรเครือข่ายโครงสร้าง
อืมๆ อืม
ที่พร้อมที่จะ service ลูกค้าในประเทศเนี่ยแบบพร้อมแล้วก็ครบถ้วนจริงๆเขาเรียกว่าพร้อมแบบ
อะฮะ
ไม่ว่าจะปัญหาไหนหรือว่ารถคุณจะไปแบบเป็นอะไรพวกเนี้ยโตโยต้าเขาพร้อมที่จะ
อืม
service เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อรถหนึ่งคันบริการหลังการขายถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถูกไหมครับ
อืม พี่สินว่าตรงนี้คือเหตุผลสำคัญเลยนะ
ใช่ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้วยความที่รถเนี่ยออกมานานมากเนี่ยอะไหล่มันก็ถูกมากๆเลยเหมือนกัน
เยอะแล้วเออ
แล้วก็เป็นรถที่ผลิตในประเทศด้วยนะครับ
อืม
อยากจะบอกว่าค่าอะไหล่เนี่ยถ้าเกิดเบิกเองซ่อมเองเนี่ยสินเคยไปเจอค่าอะไหล่แบบหลักสิบหลักร้อยเลยนะ
โอ้โฮ
ถูกจัดเลยนะครับ
โอ้โฮ
เรียกว่าถูกจัดเลยคราวนี้ใครที่ซื้อไปเนี่ยเขาก็มั่นใจแน่นอนว่าการเดินทางคือแน่นอนว่าคนซื้อโตโยต้ารีโว่ไปเนี่ยเขาต้องใช้งานหนักอยู่แล้วถูกไหมครับ
โอ้โฮโอ้โฮ อืม
เขาก็มั่นใจว่ารถเขาไม่ตายแน่นอน แล้วก็ไม่ทำให้ชีวิตเขาแบบพังพินาศแน่ๆเขาก็เลยมั่นใจว่าเออโอเคถึงแม้ว่ายังไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนโฉมปรับเรื่องเทคโนโลยีอะไรที่มันดูแบบล้ำสมัยมากมายเขาก็ยังยอมรับในความเป็นโตโยต้าอยู่เขาก็เลยมั่นใจที่จะซื้อโตโยต้าอยู่
อืม อืม อะฮะ อืมอืม อืม คราวนี้กลับมาในเรื่องทริปแล้วเราคุยถึง Revo ไปแล้วในทริปเนี้ย พี่ศิลป์เราจะต้องไป Off Road พี่ศิลป์เคยขับ Off Road จ๋าๆหนักๆบ้างยัง
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะ
ยอมรับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่ก่อนหน้านี้มีโอกาสขับแต่เป็นรถส่วนตัว
อ่า อา
มันดันเป็นรถยุโรปไง
อาโอเค
มันก็ไม่ได้ feel นี้อีก
อา
วันนั้นเอา X5 F15 ไปขับ
โอเค
แต่วันนั้นขับไปพม่าจริงๆถึงขับไปเอง
ฮะ อา
แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสเอารถกระบะอย่างเงี้ยมาขับ ซึ่ง feel มันก็น่าจะต่างกัน
โอเค
ด้วยความที่แบบรถโครงสร้างแบบ
อืมๆๆๆ
body on frame แบบนี้
อะฮะ
ระยะฐานล้อแล้วก็ระยะความสูงเนี่ย gap แบบนี้อะไรเงี้ย
อืมๆ
มันน่าจะดีไซน์มาให้เหมาะสมกับเส้นทางที่มันเป็นออฟโรดจริงๆ มากกว่าที่จะขับ F15 ไปลุยไง
อืมอืม อืมอืมอืมอะฮะ
เข้าใจปะ feel เนี้ยน่าจะแบบไอ้นี่กว่านะครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูไปคุยกับพี่ศิลป์ตอนท้ายอีกทีนึงว่าความรู้สึกที่ได้ไปออฟโรดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าทริปเนี้ยที่ทุกคนที่เห็นอยู่นะครับทั้ง2คลิปนะน่าจะ2คลิปล่ะนะครับเราพาทุกคนมาออฟโรดกันคราวนี้ในมุมของอ๋อไม่ได้เนอะเพราะว่าพี่ศิลป์ยังไม่เคยออฟโรดเลย
ครับ ขอเหน็บอีกนิดนึงครับ
ได้มา
เรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ
เป็นไงบ้าง
คันนี้เนี่ยคือสินเป็นคนที่ขับแล้วเท้าหนักมาก
อืม
สินขับได้อยู่ 9.5 กิโลเมตรต่อลิตร
9.5 กิโลอ่ะโอเค
แต่ว่าอันนี้เพื่อนสมาชิกท่านอื่นสินลองถาม instructor คนที่เขาตรวจอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน
อ่าฮะ
เพราะว่าจอดทุก
อ่าฮะ
stop เนี่ยเขาจะมีการตรวจเช็คหมดใช่ไหมว่า
อ๋อมาเช็ค
คันไหนได้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่
โอเคโอเค
คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11-12 กิโลเมตรต่อลิตร
ซึ่งของพี่เอ๋เนี่ยได้ประมาณ12เกือบ12ละ 11.8 11.9
feel นั้น เนี่ยอยู่แถวๆนี้11 12อะไรเงี้ยคนอื่นเขาขับกันแต่เราเท้าหนักนะครับเราก็เลยทำอัตราสิ้นเปลืองได้เลขตัวเดียวนะครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยจากการที่ได้ขับคนเดียวมานะครับรถ
ขับคนเดียวด้วย
2.8 AT นะครับ204แรงม้าคันนี้เนี่ยสามารถทำ
อ่า
top speed ได้190กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหอ่า
ถือว่าโหเร็วมากเลยอะแบบแรงมากโอ้ที่สั่นเสียงสั่นเลย
อ่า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 
เพราะอะไรฮะ
อ่า
เพราะว่าช่วงล่างเขาดิ้น
ช่อง
มัน
เราวิ่งอยู่บนถนนปูนตอนเนี้ยแล้วมันมี
ทางมันไม่ค่อยดี
ขอบปูน มันเด้งนะขึ้นมา
ใช่อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าเกิด
อืมอืมอืม
เทียบกับคู่แข่งแล้วหรือว่า
อ่าฮะ
ในตลาดที่เขามีขายกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเครื่อง
อืม
1GD 2.8 เนี่ยก็ถือเป็นเครื่องยนต์ที่มี torque ที่ดี top speed ดีอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าทำได้ประหยัดด้วย
ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นตั้งแต่ในคลิปที่แล้วที่นั่งกับโค้กกับออฟอ่ะก็บอกแล้วว่าอัตราเฉลี่ยของรถเนี่ยไม่ว่าจะเครื่องซีซีเท่าไหร่อ่ะเฉลี่ยอยู่ประมาณ90กับ11เนี่ยอยู่แค่นั้นนะเราขับมาหลายรุ่น
ใช่ ใช่ใช่
มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไปแบบโหเข้าไปได้แบบ
ไม่ขนาดนั้น
14 15มันไม่ถึงขนาดนั้น
เราเลยจะเชียร์ให้คนซื้อ Revo ซื้อเป็นเครื่อง 2.8 ดีกว่า
อืมถูกต้องถูกต้อง
<laughs> เพราะว่าเคยขับ Leader 2.4 โอ้อืดมากคันนั้นเป็นเครื่อง
2.4 เออ อ่าอ่าฮะ
2.4 แล้วขับ 4 นะครับ มันก็จะไปหนักไอ้เฟือง
อืม เฟืองท้ายอ่า
นี่อีกเฟืองหน้า ที่มันแบบบางทีเราปรับ too high แล้วมันปล่อยฟรีปล่อยอะไรพวกนี้เราจะรู้สึกว่า
อ๋อโอเค
feeling การขับอ่ะก็แตกต่างจากขับ 2 อีก
อื
มันดูแบบไอ้นี่ไปหมดเลยอ่ะแต่พอมาใน
ม อืมอืม
Revo แอบรู้สึกว่าน้ำหนักน่าจะเบากว่า Fortuner นะ
ก็ซีซีใหญ่ขึ้นก็กดคันเร่ง
แกเป็น 2.8 เนี้ยขับดี
อ่าฮะ อ่าฮะ
เครื่องยนต์อะดี
อืมอ่า
แต่อยากได้ช่วงล่าง Fortuner GR Sport มาใส่กันที่มันเป็น coil spring ด้านหลัง
<laughs> อ่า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 
จะดีกว่านี้แต่ว่า พอเราบอกว่าเนี่ยทำไม Revo อ่ะไม่ใส่ coil spring ด้านหลังมาเหมือนใน Raptor เหมือนในรถกระบะ
อืม อา อาๆ
พวก High Performance จริงๆเขาทำได้นะครับแต่ว่าเขาติดเรื่องภาษี
อืม
ถ้าเกิดด้านหลังเป็น coil spring ปุ๊บภาษีเปลี่ยนเลย
อา
อันนี้ที่เขาแจ้งมา
อะฮะมันจะกลายเป็นแบบรถ
เราก็เลยอ๋อเป็นแบบนี้
Passenger
feel นั้น
อืม
ราคามันก็จะกระโดดไปเป็นแบบเหมือน feel เหมือน Raptor งั้นน่ะ
เออไหวไหมไหวไหม
จริงๆแล้วอะทำได้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเลยที่ทางด็อกเตอร์เนี่ยเขาบอกมาเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเมื่อเช้าเนี่ยว่าอ๋อถ้าเกิดช่วงล่างมันไม่ได้เป็นแหนบอะภาษีสรรพสามิตก็แตกต่างด้วย
อา อา แตกต่างกันแตกต่างกันใช่ครับมันนับไปเป็นเหมือนเป็น
อ๋อ
รถ
passenger car ไปแล้ว
ใช่เป็นรถแบบ
อ่า
Passenger Car
ใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ยตอนเนี้ยที่เราวิ่งกันอยู่เนี่ยมันหมายถึงว่ารถบรรทุกในเชิงพาณิชย์
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีแหนบพอมันนั่นเสร็จมันก็จะอีกภาษีหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้แต่ว่าตอนที่เราไปที่บุรีรัมย์สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอะไรด้วยพี่ศิลป์
ใช่ อะไรครับ
คันที่ส่งออสเตรเลียตัวของโช้คเขาอ่ะถูกย้ายตำแหน่งจากข้างในมาอยู่ข้างนอก
อ๋ออันนั้นมันเป็นตัวนี่ฮะไอ ตัวคล้ายๆกับเหมือนตัว Raptor ใช่ไหม
ใช่แต่คันนั้นก็ยังไม่ได้มีเรื่องของ
อ๋อ อันนั้นเป็น concept car อยู่
อ่าแต่เป็นแหนบนะยังเป็นแหนบ
อ่า อ๋อเหรอครับ
อา
เลยนะฮะ แบบแบกกันแอ่นเลยก็สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้นะครับซึ่งน้ำหนักที่แบกมาวันนี้เนี่ยหลังแอ่นแบบนั้นเมื่อกี้ทาง
<laughs> อืมๆ
instructor เขาแจ้งมานะครับว่าเขาแบกน้ำหนักมา600กิโลนะครับ
600กิโล
ใช่ประมาณ600 กิโล
อะฮะ
แล้วก็ตัวลมยางเนี่ยที่เราเติมกันมาคันที่วิ่งเปล่ากันอยู่เนี่ยเขาเติมมาให้36นะครับ
อาที่เป็น อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดคันที่โหลดน้ำหนักที่เป็นเขาแบกน้ำไอ้ 600โลเขาใส่มา 39ก็จะหนักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่ซื้อ
อาๆๆๆอา
Revo ไปนะครับแล้วรู้สึกว่ารถมีอาการดีดเด้งให้ลองเช็คลมยางดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดเราอาจจะเติม over spec ไป ก็
อืมๆๆก็หมั่นเช็กลมยาง
ลองเติมลงมาและต้องเติมลมยางตอนที่ล้อเย็นด้วยแนะนำว่าเติมเป็นตอนกลางคืน
อาอะฮะ อะฮะ
จะให้ค่าที่แม่นยำที่สุดครับ
อืม แหมได้ทริกดีๆจากพี่สินมากเลยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆดูวันนี้น่าจะมีความเข้าใจในตัวของตัว Toyota Hilux Revo D ของเขาเพราะว่ามาในตระกูลแบบ
ใช่ ใช่ใช่
Revo D แล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ในทริปนี้อย่างที่บอกเป็น Off Road เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกทีนึงไปดูในสนาม Off Road กันว่าเราต้องไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงน่าจะได้ความรู้แล้วล่ะ
อืม
ให้พี่สินฝากคลิปของตัวเองดีกว่าอันนี้เข้า
จริงๆอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะ on คลิปสิเหมือนกัน
ใช่
จริงๆก็ไม่มีอะไรครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยแล้วกัน
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงตอนที่เราได้ทดสอบตัวสมรรถนะช่วงล่างตอนที่เราขับออฟโรดกันแล้วว่ารถเนี่ยสามารถที่จะลุยได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ตอบสนองเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกทีนึง
อาๆๆครับ เป็นยังไงบ้าง อา
โอเคครับ
ได้ครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
บ้างครับพี่ศิลป์หลังขับมาแล้ว
หลังจากที่ได้ทดสอบทั้งทางเรียบทางออฟโรดนะ
อืม
เราไม่เคยได้มาทริปออฟโรดเลยวันนี้เนี่ยโตโยต้ามอเตอร์เนี่ยพาสิทธิ์มาเนี่ยสิทธิ์รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับแล้วก็มาได้ทดสอบสมรรถนะแล้วก็ความขีดความจำกัดของตัวรถ Revo เนี่ยอย่างแบบเขาเรียกว่าแบบสุดจริงๆนะ
อืม
ทั้งแบบทางลาดชันนะครับแบบทางวิบากต่างๆเนี่ยเราได้ใช้โหมดการขับขี่ทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low Diff Lock อะไรแบบนี้เราได้ทดสอบว่าเอ้ยแรงบิดของตัวเครื่องเนี่ยของ 1GD เนี่ยเขาทำมาดีจริงๆนะครับแล้วก็
อืม
smooth มากถ้าเกิดสมมติว่าเราสังเกตดีนะว่าทางขรุขระต่างๆถ้าเกิดเราเร่งรอบคงที่อ่ะที่ 1,500 รอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรถมาสามารถที่จะไต่ไปในเส้นทางที่มันแบบขรุขระได้อย่างแบบสบายๆได้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยสิทธิ์ขับเป็นตัวSuper Flex มาเป็น
อ่า
Revo D เนี่ย รู้สึกชอบมากกว่าตัว GR นะ GR เขา firm ไปหน่อย
อืม อืม
แต่ว่าพอเป็น Super Flex เนี่ยรู้สึกว่าขับแล้วสบายมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวลมยางที่เติมมาก็เติมในเกณฑ์ประมาณสัก36อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการขับขี่รถกระบะเปล่าที่รู้สึกมั่นใจนะครับแล้วก็พวงมาลัยไฮดรอลิกที่
อ่าฮะ
ตัวส่วนตัวไม่ชอบเลยแล้วคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็มีประเด็นเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าการที่ได้ขับเป็นตัวไฮดรอลิกแบบนี้พวงมาลัยมันสามารถที่จะ maintenance เองได้นะครับแล้วก็เวลาเราไปลุยป่าหรืออะไรพวกนี้แล้วมันมีปัญหาจริงๆเนี่ยก็สามารถจะซ่อมแซมเองได้ด้วยอันนี้คือประโยชน์ของการที่ใช้ระบบพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกแล้วมันจะสะบัดอาจจะมี
อืม
road feedback ซะหน่อย
อืม
แต่ว่าใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยโตโยต้าบอกว่ามั่นใจได้ว่าลูกค้าไม่ไปตายกลางป่าแน่นอน
เออ โอเค แล้วเมื่อกี้นี้ในทางออฟโรดที่เราลองวิ่งทั้ง3 stage เนี่ย พี่สินดูแล้ว stage ไหนดูยากแล้วต้องใช้ทักษะมาก
จริงๆมันมี stage หนึ่งที่มันมีร่องถนนนะ
อ่า
อันนั้นนะรู้สึกว่าถ้าเกิดอาจจะต้องดูลายนิดนึงแต่ว่าเรามากับจิมมี่นะพี่จิมมี่บอกว่าอันนี้ถือว่า
อ่า
soft มากแล้วไม่ได้แบบลำบากขนาดนั้นแต่เราก็มองว่ามันก็ไม่ได้ลำบากมากจริงๆ
อืม อืม อ่าฮะ
แต่ว่าทางลาดชันต่างๆที่มันแบบโอ้โหองศาเนี่ยชันระดับแบบ 60-70 องศาเนี่ยรถแม่งไปได้แล้วก็ ground clearance แม่งแจ๋ว
เออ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  เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีทริปออฟโรดพี่สินไปไหมเดี๋ยวพี่เอ๋ชวนไปเที่ยวออฟโรดไปลุยออฟโรดกันเอา
ได้ครับได้ครับได้รถใครอ่ะ
ฮะ
แล้วจะใช้รถใคร
นี่
เอาใช้รถเขาเหรอ
เออ โอเค เจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ